สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย เทศบาลตำบลบางปู จัดการประชุมโครงการเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างความปรองดองกับประชาชนแบบบูรณาการครั้งที่ 2 นายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างความปรองดองกับประชาชนแบบบูรณาการครั้งที่ 2/2567 ณ ห้องประชุมซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคณะผู้บริหารปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการ และคณะทำงานฝ่ายภาคประชาชนร่วมรับฟังปัญหาความต้องการของแต่ละชุมชน เพื่อรวบรวมจัดทำแผนชุมชน คัดเลือกโครงการกิจกรรม จัดลำดับความสำคัญจำเป็นเร่งด่วนบรรจุในแผนพัฒนาเทศบาลตำบลบางปู โดยมีดร.พนมปีเจริญ นักพูดมาเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานร่วมกัน โดยนายณัฐพร พรหมมาศผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณมาบรรยายในหัวข้อแนวทางการจัดทำแผนชุมชน และการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพการป้องกันอัคคีภัยเบื้องต้นในวันที่ 12 มิถุนายน 2567 โดยมีพันจ่าเอกวัชนันท์ วรางพิสุทธิ์ รองปลัดเทศบาลตำบลบางปู พร้อมด้วยประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชนทั้ง 50 ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลบางปูเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงสำหรับการดำเนินโครงการในครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมการประสานความร่วมมือและการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในพื้นที่เทศบาล สนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของตนเองให้เกิดความต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ติดด้วยกันนะครับติดขัดตรงไหนบอก
ตอนนี้ที่มีการเลือกแล้วประธานชุมชนนะเพราะว่าหลังจากวันนี้เราจะเอาข้อมูล
ขาดการประชุมติดต่อกันเน้นนะครับติดต่อกัน3 ครั้ง เราถือว่าท่านหมด
ที่ปรับปรุงอะไรนะครับอยากได้เครื่องเล่นเครื่องออก ตัวกลางระหว่างประชาชนในชุมชนกับทางเทศบาลกลางเนี่ยมักจะมีผู้ต้องโทษผู้ต้องขังที่พ้นเจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยดูแลตรงนี้อยู่ นะฟังดีๆนะ ตรงจุดนี้นะครับจำนวนแต่ขอให้ประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเราจะเจอกันครั้งหนึ่งประชุมใหญ่ที่นี่
แต่ว่าในพื้นที่เราเนี่ยมักจะมีเหตุไฟไหม้บ่อยๆพูดง่ายๆเนาะใช่ไหมครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีความ
ก็เป็นวาระอื่นนะครับซึ่ง พอจะมีอะไรที่จะทักทายพูดคุยกันหน่อยไหมครับ
นะแล้วก็พูดความจริง เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า เรา และน้ำมันลิตรละ40เนี่ยเราได้เติม ตอนนี้ก็ยังไม่ลดลงเท่าไหร่ นะ
ครับวันนี้ก็เป็นโครงการ ถือว่าเป็นการประชุมใหญ่ของคณะกรรมการชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกหลังจากที่เราได้มีการคัดเลือกเลือกตั้งผู้แทนจากชุมชนทั้งหมด 50 ชุมชน วันนี้เรามีชุมชนละ 9 ท่านต่อ 1 ชุมชนนะครับ ซึ่ง 50 ชุมชนก็ 450 คนนะครับ มาเป็นตัวแทนในการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆนะครับ เสนอปัญหาต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีนะครับ วันนี้เราเป็นการประชุมเพื่อพูดคุยกันเรื่องของการทำงาน เรื่องระเบียบของคณะกรรมการ อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่าวันนี้คณะกรรมการต้องไปประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ท่านถึงจะได้ค่าตอบแทน แล้วก็หน้าที่บทบาทมีอะไร เช่น การทำแผนชุมชน ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก แผนชุมชนก็คือโครงการ ที่เกี่ยวข้องในชุมชนท่านนั้นๆนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือ ปัญหาที่ต้องแก้ไขเลย เช่นไฟดับท่อตันอะไรต่างๆ ส่วนที่2ก็คือเป็นโครงการที่จะต้องไปสำรวจและประมาณการ เพราะเราอยู่ในช่วงตอนนี้ในช่วงที่จะพิจารณางบประมาณนะครับสำหรับปี 68 เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้คณะกรรมการใหม่มาทั้งหมด ก็มาชี้แจงมาหารือกัน นอกจากนั้นเองก็ยังมีโครงการ อีกหลายโครงการนะครับดีๆที่จะฝากของคณะกรรมการ และเดี๋ยวอีกสัก ในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีวิทยากร ซึ่งวันนี้เราได้รับวิทยากรซึ่งเป็นวิทยากร ดร.อาจารย์พนมปีเจริญนะครับ เป็นนักวิทยากรที่หลายท่านคงรู้จักนะครับ มาพูดเรื่องแรงบันดาลใจเรื่องของการทำงานในภาคการมีส่วนร่วมของประชาชน เรื่องสภาวะความเป็นผู้นำเราจะให้ความรู้จากวิทยากรดีๆอย่างนี้ในทุกๆ ครั้งทุกๆ 3 เดือนที่เราเจอกัน อาจจะเป็นเรื่องของกีฬาบ้างอะไรบ้าง เราจะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เพราะผมถือว่าชุมชนเข้มแข็งองค์กรท้องถิ่นก็สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างเติบโตและเข้มแข็งเช่นเดียวกันนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย